วันนี้มาเยี่ยมปู่สง่า สอนสอนปู่ยัง สอนปู่ดู YouTube ยัง
ลุกขึ้นลุกขึ้น
<laughs> เออเอาเอาไหนช่องพลเอกอ่ะ เออ ปู่รู้หรือยัง
เข้ามาใน YouTube แล้วก็ก็กด
เออ
แล้วก็กดตรงนี้ ง่ายกดตรงนี้ แล้วก็มาพิมพ์ว่าน้อง
เออ
แล้วก็
น้องพลเอกน้องเพชรเอกนี่ ก็จะขึ้นมาเลยดิ เย้
อืม นี่ละ
เดี๋ยวก็
มือมันเลอะไหมนะไม่ติขี้จิ้งจกนะมืออะตรงมืออะ มาพอแล้วลุกขึ้นลูกมันเลอะ
ให้ปู่กดถูกใจด้วยไหม
กดถูกใจยังไงลูก
ถ้ากดถูกใจ ถ้ากดถูกใจก็ตรงนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีใครกดก็เราก็ต้องกด
อันนี้เหรอ
ก็ต้องให้กดให้พลเอกด้วย ใช่ไหมครับ อืม
ใช่ป่ะลูก
ใช่ครับแต่แต่ถ้ายอดแย่ แต่ถ้ายอดแย่ไม่ได้นะครับมันยอดแย่ไม่ได้เพราะว่านี้มันคือก็หาว่าเด็ก
<laughs> เด็กหน่อยมันเก่งพอแต่เนี่ย
เก่งแท้
เนี่ย
มันบ่คือรุ่น
อย่ามาเล่นลูกอย่ามาเล่น
โอด
มันมีอย่างอีกอันหนึ่ง